คุณภาพของกาแฟ ความหลากหลายของเมนู บรรยากาศที่เป็นกันเอง วันนี้เราอยู่ที่ Bean Sensory Coffee Roaster
เอาใช่ไอ้ไอ้ไอ้เทคนิคการคั่วมันก็แล้วแต่ร้านไงใช่ไหมต่อให้แหล่งผลิตเดียวกันเนี่ยความอร่อยหรือฝีมือการคั่วมันก็อยู่ที่
อ่า ต้อง อยู่ที่ roaster
ใช่อยู่ที่ roaster ว่าคั่วเข้มคั่วอ่อนต่างๆ roaster อ่า
อ่า
roaster เขาเคี่ยวมันยังไง
ก็มา final ที่ brewer หรือว่าบาริสต้าว่าจะ brew ออกมายังไง
อืม จะ อ่ามันมันตั้งแต่สองส่วนเลยนะตั้งแต่ส่วนต้นทางตั้งแต่แหล่งแหล่งที่ปลูกจนมาถึงเทคนิคการคั่วจนมาถึงบาริสต้าที่ที่ทำ
ใช่ ใช่ ต้อง ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะ blend กันใช่ไหมอ่า
อ่าอ่าใช่
พี่เคยเห็นเขา blend อ่า origin นี้กับ origin นี้
ครับ
นะไม่พอนะ blend คั่วเข้มกับคั่วกลางมันก็เลยทำให้กาแฟมีแบบ
อ่า
ความหลากหลายใช่เออแล้วแบบว่าเออเยอะนะตั้งแต่สายพันธุ์แหล่งปลูกเนาะ
ใช่
การผสมการคั่วการชงอีกนะ คาราเมลมัคคิเอโต้นะคะ ร้านเนี้ยของคาราเมลมัคคิโต้เนี่ยเขาใช้กาแฟบราซิลเนาะพวก medium ถึง dark เนาะอ่ะอ่านเอาเขาเขียนอยู่ <laughs> นี่ไง อันนี้นะคะจริงๆอะของของร้าน Bean Sensory เนี่ย Bean Sensory เนี่ยเขามีโรงคั่วกาแฟอยู่ด้านหลังแล้วก็มีกาแฟของหลาย หลาย origin อะหลายแหล่งผลิตอะมาคั่วแล้วก็คั่วในใน step ต่างๆ อันนี้ของของโบลิเวีย กลิ่นดีมากเนาะซึ่งเขาก็จะมีแต่ละกลิ่นอะให้เราเลือกเลยเนาะซึ่งอยู่ที่ แหล่งผลิตแล้วก็ระดับการคั่ว ซึ่งแต่ละกลิ่นเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าเออ top note ประมาณไหนรสคือบางคนอะไอ acidity เนี่ยคนไทยเขาจะไม่ค่อยชอบเพราะมันออกจะออกเปรี้ยวนิดๆตัวนี้ก็คือจะ low acidity ที่ถูกใจคนไทยเลยอ่าเพราะคนไทยจะไม่ชอบไงกลิ่น
ใช่ โลแล้ว
acidity แต่จริงๆบางทีถ้ากาแฟร้อนบางคนก็ชอบนะงั้นก็ถ้าชอบถ้ามี acidity หน่อยก็เลือกเอาเขามีหลายหลายเกรดให้เลือก
ใช่ ตรงกลางเราก็จะเป็นเอธิโอเปียกัวเตมาลาครับ อันเนี้ยก็จะมี
อืม
high acidity
อ่า
จะออกโทน
อ่า
floral fruity
เออ
แล้วก็มีช็อกโกแลต
เห็นไหม เยี่ยมมากนี่มีเขาทำเองสดๆทุกอันเลยคือแบบว่าพอหมดแล้วก็พองเราก็มาเติมใช่ไหม
ตัว
ใช่วันหนึ่งเรามีแบบว่าไม่
ไอ้ดี มันเป็นพรีเมียมมัทฉะเลมอนเนด วันนี้เราเราสั่งกาแฟมาสามตัวมันมีโรมิโอใช่ thank you ค่ะ
ตัวนี้ขายดีมากเหมือนกันค่ะเป็น
ค่ะนี่นี่โรโรมิโออ่าเดี๋ยวเราลองชิมโรมิโอก่อนเขาบอกให้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนใช่ไหมอ่า อืมสดชื่นนะซ่าๆนิดนึงด้วย
แล้วก็กินต้น
แล้วก็ทานส้มอันนี้ส้มนะ
อาจจะไม่หมดก็ได้อ่ะหมดก็ไม่เป็นไรแล้วก็กินน้ำอีกทีรส
อืม
feeling จะเปลี่ยนไหม
อืมรสชาติเก๋นะ แปลกดี อร่อยไหม มัน มันพอมันกินแล้วอ่ะมันเหมือนกับ มันมีความซ่าขึ้นมาที่ลิ้นนิดนึงอ่ะ อันนี้ใส่อะไรคะมันถึงได้ซ่าที่ลิ้น
อ่า sparkling water
อ๋อ ใช่ไหมมันมีความ มันมี มันมีความซ่าที่ลิ้นแล้วมันมีกลิ่นกาแฟผสมกับ ส้มนิดๆเนาะเออส้มหรือมะนาวหน่อยๆใช้ได้ใช้ได้ เอ๋ดี อันนี้นี่นี่นี่ตัวนี้เราสนใจเพราะเนื่องจากมีคำว่าเลมอนเนด เฮ้ยอันนี้อร่อยนะเก๋เอ้ยอันนี้ดี <laughs> คือกลิ่น ไอ ชาเขียวอะมัทฉะมันโอเคเลยนะหอม อันนี้พรีเมียมมัทฉะชื่อมันนะพรีเมียมมัทฉะเลมอนเนดมาสั่งได้เลยนะ เพราะว่ามันหอมมัทฉะมากๆเลย ขมขมไม่เฝื่อนนะ มันขมแบบพอดีอะคือถ้ามัทฉะแท้มันก็ต้องขมอะนะมันแต่มันขมพอดีแล้วมันเข้ากับเลมอนเนดอะ มันออกเปรี้ยวๆนิดนึงมันแบบ ยายไม่ถูกอะมันโอเคอะ ส่วน ส่วนกาแฟโรมิโอเนี่ยมันมีความเป็น อ่า sparkling นิดนึงใช่ไหมก็ได้หน่อยๆมันความซ่าซ่าปลายลิ้นนะเดี๋ยวค่อยพิง เหมือนจะบอกว่าเหมือนเหมือนแอลกอฮอล์หน่อยๆอะ เหมือนกินเหล้านิดๆแต่เขาไม่มีแอลกอฮอล์ผสมใช่ไหม อืม มามา เราต้องกินอะไรก่อนเราต้องกินหวานน้อยก่อนอันนี้อันนี้หวานน้อยกว่าอันนี้ไหม นี่นี่ อันนี้เป็นแยมบลูเบอรี่เนาะบลูเบอรี่กวนเนาะแล้วก็ ใส่ เขาเรียกว่าเจลาตินลงไปอ่ะให้มีความเป็นเป็นแยมนิดนึงอ่ะ ซึ่งปกติเวลาเราเรากินบลูเบอรี่แล้วเราชอบมีที่เรากินส่วนใหญ่ก็จะเป็นบลูเบอรี่ชีสเนาะแล้วก็ราด เป็นเป็นชีสพายแล้วก็ราดบลูแยมบลูเบอรี่เนาะแล้วก็มีแต่อันนี้ก็คือเป็นเป็นบลูเบอรี่เอาเนื้อบลูเบอรี่มาปั่นทำเนื้อเค้กเลยนะ แล้วก็มีแยมบลูเบอรี่อยู่ตรงกลาง อ่ะดูเลย ดูชี นี่อันนี้เป็น วาฟเฟิลวาฟเฟิล วาฟเฟิลเหมือนเหมือนมีโรยน้ำตาลแล้วก็ burn นิดนึงเนาะมันมีความหอมหวานหอมหอม อืม มันเป็นมันเป็นขนมที่กินกับกาแฟดี จริงๆอ่ะ ต้องสั่งคาปูชิโน่ร้อนนะ หรือกาแฟร้อนนะมันจะแบบ เปรี้ยปังกว่านี้ใช่ พี่อยากทานกาแฟร้อนแนะนำหน่อยสิพี่ พี่ชอบกินประมาณเนี้ยแบบ
กินบ้านกินไหน
พี่ดมก่อนนะ
เยอรมันเลยมาเลย ชวนมัน ได้หมด คืนบ้านไม่เอาอีก
โอเคเอาเป็น เอธิโอเปีย อาราบิก้าละกันค่ะทำเป็นคาปูชิโน่ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ มันเป็นตุ๊กตา น่ารักค่ะ โอ้รู้มันปีคาตัสด้วย อืม มันคือตัวอะไรคะ เฮ้ยน่ารักมาก
อันนี้ใครทำอ่ะ
น่าน้องเขาทำอ่ะเออน่ารักมากเลย นี่ มีพระจันทร์ด้วย
มีพระจันทร์ด้วย
อ่ามีพระจันทร์ด้วยคิดไหม
เราต้องใช้จินตนาการ มันคือพระจันทร์
อืม อืมกาแฟเอธิโอเปีย ตัวนี้ คาปูชิโน่แบบนี้ มันมี ออกไปทาง มันมีกลิ่นช็อกโกแลตชัดเจนเลยเนาะ
อ่า character ของกาแฟมากกว่า
อืมอืม
เพราะอันนี้ไม่มีอะไรเลย
ทำไมมันมีรู้สึกแบบนี้ มันมีกลิ่นแบบมะพร้าวอ่ะแบบหอมแบบ เราไม่ค่อยกินกาแฟรสชาติประมาณนี้อ่ะ เออมันจะเป็นกลิ่นคาราเมลนิดๆแล้วก็มันจะมีกลิ่น ของจุ๊บมันรู้สึกมันมีกลิ่นช็อกโกแลตนิดๆอะค่ะแต่เขาเขาไม่ได้ใส่จุ๊บรู้อยู่แล้วค่ะมันแล้วแต่แต่แต่ชนิดนะคะ